Suzuki Way of Life.
สวัสดีค่ะแอมค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในช่วงของขับขี่ปลอดภัยใช้รถใช้ถนนค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่า หัวใจหลักหรือว่าสิ่งสำคัญสำหรับรถยนต์ของเราคืออะไร แน่นอนค่ะคำตอบก็คือยางรถยนต์นั่นเอง ซึ่งยางรถยนต์ของเรานะคะ มีอายุการใช้งานอยู่ราวๆสามปีค่ะ เพราะว่าหลังจากสามปีไปแล้วเนี่ยความยืดหยุ่นของเนื้อยางเนี่ยอาจจะน้อยลง ส่งผลทำให้การยึดเกาะถนนเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีเท่ากับช่วงแรกๆนะคะ เพราะฉะนั้นปัจจัยที่ควบคุมได้นี้นะคะ ลูกค้าสามารถแก้ไขได้โดยการหมั่นตรวจสอบสภาพยางนะคะ ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ และเปลี่ยนยางตามระยะที่กำหนดค่ะ แต่ในส่วนของปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ในการใช้รถใช้ถนนให้ปลอดภัย อาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันอย่างเช่น ยางแตก ยางระเบิด หรือยางรั่วในขณะที่คุณกำลังใช้งานอยู่ วันนี้แอมมีวิธีการเอาตัวรอด และข้อพึงปฏิบัติมาฝากค่ะ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ยางรั่ว ยางแตก หรือยางระเบิด สิ่งแรกที่ควรทำก็คือ อย่าตกใจค่ะ และตั้งสติให้ดี อย่างที่สองนะคะ คุณต้องเอามือทั้งสองข้างนะคะ บังคับพวงมาลัยนะคะ จับพวงมาลัยของคุณให้มั่นคง อย่าหักพวงมาลัยเร็วจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้รถของคุณเนี่ยเสียหลักได้ และพยายามบังคับให้รถของคุณอยู่ในเลนของตัวเองให้ได้ค่ะ อย่างที่สามนะคะ ควรถอนคันเร่งออกนะคะ เพื่อลดความเร็วของรถค่ะ และหลังจากที่เราถอนเท้าจากคันเร่งออกไปแล้วนะคะ เพื่อลดความเร็วเนี่ย เราก็จะมาถึงข้อที่สี่กันค่ะ ข้อที่สี่เนี่ยก็คือให้เราค่อยๆแตะเบรกนะคะ อย่าเหยียบเบรกแรงเป็นอันขาด เพราะว่าจะทำให้รถเนี่ยหมุนได้ หรือถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ใช้เบรกให้น้อยที่สุดค่ะ และมาถึงข้อห้านะคะ ถ้าหากรถของคุณนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา ห้ามเหยียบคลัตช์โดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าการใช้คลัตช์เนี่ยอาจจะทำให้รถเนี่ยสูญเสียแรงหน่วงจากเครื่องยนต์ที่จะมาชะลอความเร็วของรถ ทำให้รถเนี่ยบังคับได้ยากขึ้นค่ะ ข้อหกนะคะ ห้ามดึงเบรกมือโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะจะทำให้รถของคุณเนี่ยอาจจะหมุนหรือว่าสูญเสียการทรงตัวได้ค่ะ และข้อเจ็ดนะคะ ให้คอยสังเกตกระจกมองหลังแล้วก็กระจกมองข้างเอาไว้นะคะ เมื่อได้ระยะที่ปลอดภัยแล้วเนี่ยก็ให้เปิดสัญญาณไฟเลี้ยว เพื่อที่จะนำรถนะคะ เข้ามาจอดที่ไหล่ทางทางด้านซ้ายมือเท่านั้นเพื่อความปลอดภัยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อแปดค่ะ หลังจากที่คุณจอดรถบนไหล่ทางสนิทเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้หาอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นจุดสังเกตสายตานะคะที่อาจจะเป็นสีที่ชัดเจน หรือถ้าหาไม่ได้ก็อาจจะเป็นกิ่งไม้ข้างทางที่เป็นกิ่งไม้ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ มาวางไว้ก่อนที่จะถึงรถเราประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรค่ะ เพื่อให้รถที่ตามหลังมาเนี่ยสามารถเห็นแล้วก็ระวังรถด้านซ้ายมือของเราได้ค่ะ และเมื่อเราจัดการกับความปลอดภัยขั้นพื้นฐานของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะถอดล้อของเราออก แล้วก็เอาล้ออะไหล่มาใส่แทนที่ค่ะ และในปัจจุบันนะคะ เรามีเทคโนโลยีที่ง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วกว่าเดิมค่ะ นั่นก็คือชุดปะยางฉุกเฉินนะคะ ซึ่งเราจะมีในรถบางรุ่นนะคะ ที่ไม่มีล้ออะไหล่มาให้ โดยวิธีการใช้งานก็ง่ายแสนง่ายเลยนะคะ เพียงแค่คุณเสียบปลั๊ก เสียบน้ำยา และเปิดสวิตช์ แค่นั้นเองค่ะ เขาก็จะสามารถซ่อมแซมรอยรั่วหรือรอยแตกนะคะ ให้กับล้อของคุณได้ค่ะ แล้วคุณเนี่ยก็สามารถขับต่อไป ไปหาร้านปะยางนะคะ ใกล้ๆได้เลยนะคะ แต่มีข้อจำกัดนิดนึงก็คือว่าถ้าเราใช้ในส่วนของตัวปะยางตัวนี้นะคะ จะต้องวิ่งไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ในระยะทางไม่เกิน แปดสิบ กิโลค่ะ เพื่อความปลอดภัย ส่วนถ้าใครอยากรู้วิธีการใช้งานโดยละเอียดนะคะ ก็สามารถกดที่ตัว ไอ ด้านบนได้เลยค่ะ และสามารถติดตามแอมได้ตามช่องทาง Facebook มาพร Suzuki YouTube Channel Suzuki Thailand Club ให้แอมดูแลรถคันใหม่ของคุณนะคะ เซลล์อ๋อมแอ๋มขายรถมากกว่า สิบ ปี การันตีด้วยยอดขายทั่วประเทศกว่า หนึ่งพัน คัน เชื่อใจเรื่องบริการก่อนและหลังการขายได้แน่นอนค่ะ และก่อนจากกันไปวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากแอมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ